ทุกคนที่ประสบความสำเร็จนั้นค่ะ ล้วนเกิดขึ้นจากการที่เขาค่ะ วางแผนในการเขียนออกมานะคะ ว่าเขาต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตในแบบรายเดือน รายวัน รายสัปดาห์ แบบรายปีค่ะ คนเหล่านี้นะคะที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ เขาล้วนที่วางแผนการทำงานเสมอนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ค่ะเป็นวันแห่งการเริ่มต้นค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ คุณวางแผนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ไปจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ คุณวางแผนอะไรไว้บ้าง เอาออกมาจัดการ แล้วก็ลงมือทำทันที ลงมือทำเดี๋ยวนี้ คุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ โค้ชวาสนาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ เอาแผนงานของเราค่ะ ออกมากางแล้วลงมือทำให้สำเร็จหลังจากนี้ไปนะคะ ทุกคนจ๋าใครที่เพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า เป็นวันเริ่มต้นของคุณแล้วค่ะ ถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้ลงมือทำหรือยังไม่ได้คิดยังไม่ได้ขีดยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้วางแผนอะไรค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งคุณสามารถเริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ได้ทันที การลงมือทำทันทีจะทำให้ทุกคนทุกท่านค่ะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากโค้ชวาสนา นางฟ้าไลฟ์ออนไลน์ค่ะ